สวัสดีค่ะ ก้อยณัฐภาชัยประกรณ์วงศ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะในกินเป็นบำบัดโรคภาคจูงมือเข้าครัวนะคะ เมนูนี้นะคะที่จะมานำเสนอให้กับผู้ป่วยโรคไตนะคะ ได้ทานกันนะคะ เพื่อแบบว่าเพิ่มความหลากหลายนะคะ ในการเลือกรับประทานอาหารนะคะ เมนูนี้อาจจะแบบเฮ้ยผู้ป่วยโรคไตอาจจะเกิดความตกใจนะคะเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ใช้กะทินะคะ ในการปรุงอาหารนะคะ เมนูวันนี้ก็คือเมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะ ใส่ฟักนะคะ ซึ่งเป็นเมนูตัว น้ำกะทินะคะ เราจะใช้เป็นน้ำกะทิที่ไม่มีปัญหากับผู้ป่วยโรคไตนะคะ ก็จะเป็นน้ำกะทิธัญพืชนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ส่วนประกอบมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ จะเริ่มกันที่เนื้อสัตว์นะคะ วันนี้นะคะก้อยเลือกใช้เป็นไก่นะคะ ซึ่งไก่ที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นส่วนของหน้าอกนะคะ ถ้าสมมุติว่าท่านไหนเป็นโรคไตแล้วมีความเสี่ยงเรื่องของเกาต์ด้วยนะคะ ก็อาจจะเลี่ยงไก่ไปนะคะ ไปใช้เป็น ตัวเนื้อสัตว์อื่นๆแทนนะคะ บางคนอาจจะต้องเสริมไข่ขาวอยู่แล้วจะใส่เป็นไข่ขาวก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นไข่ขาวนึ่งสุกแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบมีความสามารถเพิ่มอีกนิดนึงนะคะทำลูกชิ้นปลาเองได้นะคะ ลูกชิ้นปลากายที่ไม่ได้ไปซื้อเขานะคะ แบบทำเองนวดเองได้เนี่ย ก็แนะนำนะคะ สามารถใช้เป็นลูกชิ้นปลากายทำเองก็ได้นะคะสำหรับตัวไก่เนี่ยก็คือเราสามารถเลือกใช้ส่วนอื่นๆก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าท่านไม่ได้มีปัญหาเรื่องของเกาต์รวมถึงไม่มีปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดนะคะ ก็ใช้เป็นส่วนสะโพกนะคะ หรืออาจจะแบบว่า น้อยกว่านั้นนิดนึงก็เป็นสันในก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะถัดมานะคะพริกแกงเขียวหวานนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูแกงเขียวหวานใช่ไหมคะพริกแกงเขียวหวานเนี่ยถ้าสมมติว่าท่านไหนนะคะ สามารถตำเองได้นะคะ ก้อยก็แนะนำนะคะว่าการตำเองเนี่ยจะทำให้เราสามารถคุมปริมาณของเครื่องปรุง ที่อยู่ในตัวพริกแกงได้นะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยก้อยได้ใช้เป็นพริกแกงสำเร็จนะคะ ก็คือซื้อตามท้องตลาดได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าปริมาณการใช้เนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าในกรณีที่เราทำเองนะคะ ถ้าเราทำเองเนี่ยเราไม่ใส่เกลือเลยนะคะ ในสูตรเนี่ยก็สามารถตักปริมาณได้มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นพริกแกงสำเร็จรูปเนี่ยอันนี้ก็ต้องจำกัดปริมาณนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นส่วนของกะทินะคะที่บอกกันไปแล้วนะคะ กะทิเนี่ยปกติถ้าเป็นกะทิมะพร้าวสดปกติทั่วไปนะคะ ก็จะมีตัวของ ฟอสเฟตสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเลี่ยงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้ป่วยโรคไต แต่ว่าถ้าสมมุติว่าทุกท่านผู้ป่วยโรคไตอยากทานแกงกะทินะคะ หรือว่าเมนูอะไรก็ตามที่ใช้กะทิในการทำนะคะ ก้อยก็แนะนำว่าให้ลองไปเลือกซื้อนะคะ จะมีกะทิที่เขาเรียกว่ากะทิธัญพืชนะคะ สามารถซื้อมาใช้ทดแทนได้นะคะ แต่ปริมาณการใช้เราก็อาจจะมีการจำกัดบ้างเล็กน้อยนะคะ ซึ่งตัวกะทิธัญพืชนะคะ มันเป็นส่วนของที่เขาใช้น้ำมันนะคะ สกัดมาทำนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหากระทบกับฟอสเฟตในเลือดนะคะ ก็วันนี้ก็คือก้อยก็เลือกตัว น้ำกะทิที่เป็นธัญพืชมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จริงๆเนี่ยมีความคล้ายกับกะทิธรรมดานะคะ แต่ว่าข้อเสียอาจจะแบบกลิ่นนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เป็นกลิ่นแบบหอมกะทิปกตินะคะ เพราะว่าถ้าคั้นสดมันก็จะหอมมากใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือให้ความข้นความมันใกล้เคียงกับกะทิปกติ แต่ว่ากลิ่นอาจจะไม่ได้นะคะ อาจจะแบบว่าเป็นกลิ่นแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เป็นกลิ่นกะทิสดนะคะ ถัดมาผักที่เราใช้จะวันนี้เราจะใส่เป็นฟักเขียวนะคะ ซึ่งเราเอาตัวเม็ดออกอะไรตามปกติเลยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าท่านอาจจะไม่ชอบทานฟักเขียว อาจจะอยากจะเปลี่ยน อาจจะใช้เป็นแกงเขียวหวานเฉยๆ ไม่มีฟักเลยนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นใบโหระพา อันนี้เพิ่มกลิ่นนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ ก็ใส่ปริมาณไม่มากนะคะ เพื่อแบบว่าให้มันมีกลิ่นความเป็นเขียวหวาน เป็นแบบว่า ต้นตำรับนะคะ แล้วก็ตัวซุปค่ะ อันนี้ตัวซุปเนี่ยเราใส่เพิ่มนะคะ ในกรณีที่เวลาเราใช้กะทิเนี่ยเรามีการจำกัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวน้ำที่มาจากที่จะทำเป็นแกงอะค่ะ เราก็จะใช้เป็นน้ำสต๊อกที่เคยสอนไว้แล้วนะคะ ที่เป็นสต๊อกสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ ก็ใส่เพิ่มในตัวแกงได้นะคะ เพื่อที่ให้มันเพิ่มปริมาณน้ำนะคะ ถัดมาคืออันนี้เราใช้เป็นน้ำปลานะคะ ซึ่งจริงๆสูตรแกงเขียวหวานนะคะ เราจะใส่เป็นเกลือใช่ไหมคะ ถ้าเป็นต้นตำรับอาหารไทยธรรมดานะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่สามารถจะใช้เกลือได้นะคะ ก็อาจจะใส่เป็นน้ำปลา มันก็จะมีกลิ่นที่มันแปลกไปนิดนึงนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าทุกท่านแบบติดการใช้ซีอิ๊วขาวก็ใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ น้ำตาลค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ย เวลารสชาติที่เขาทำออกมาค่ะ มันจะไม่เหมือนที่เราใช้ปรุงกับด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เขาจะมีความแบบไม่ได้หวานแหลมนะคะ จะหวานกลมกล่อมกว่านะคะ ปริมาณการใช้ก็เราไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลปี๊บเหมือนตำรับปกติได้เลยนะคะ แล้วก็พริกแดงนะคะสำหรับตกแต่งเช่นกันนะคะ ขั้นตอนแบบง่ายมากๆนะคะ ในการทำแบบตัวแกงเขียวหวานนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็เราจะต้องจริงๆถ้าแบบเราทำเป็นแกงเขียวหวานแบบ ทั่วไปใช่ไหมคะเราอาจจะต้องมีการแบบว่าเขาเรียกว่า ต้มหัวกะทิก่อนแล้วค่อยใส่หางกะทิทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้พอเป็นแบบว่ากะทิธัญพืชนะคะมันก็จะไม่ได้มีฟีลนั้นเท่าไหร่นะคะเริ่มต้นนะคะเราก็อาจจะใส่ตัว พริกแกงนะคะลงไป ผัดก่อนนะคะก็จะใช้ปริมาณประมาณ1ช้อนชานะคะ พอพริกแกงเริ่มหอมดีนะคะเราก็จะใส่ตัวกะทิได้เลยนะคะ มีปริมาณประมาณครึ่งถ้วยนะคะ โอเค แล้วก็เพิ่มตัว เดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวซุปไปนะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือคนให้ตัวกะทิกับตัวพริกแกงเขาละลายก่อนนะคะ พอกะทิกับเครื่องแกงละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มตัวน้ำซุปลงไปนะคะก็ใส่ปริมาณประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะก็ประมาณถ้าเป็นทัพพีเล็กๆอย่างนี้นะคะก็ประมาณแบบทัพพีครึ่งนะคะ มันก็จะได้แบบแกงเขียวหวานที่ไม่ได้ข้นมากนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะใส่ไก่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ก็ตัวไก่นะคะถ้าสมมุติว่าท่านไหนนะคะมีปัญหาเรื่องของยูริกสูงอยู่นะคะเนื่องจากว่าพอเป็นไตอะค่ะมันก็จะมีการขับของเสียที่ได้น้อยกว่าคนทั่วๆไปนะคะซึ่งตัวของเสียในที่นี้เนี่ยตัวยูริกก็เป็นหนึ่งในของเสียนะคะที่ตัวไตต้องขับออกเหมือนกันนะคะถ้าสมมุติว่า ไตทำงานได้ไม่ดีนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาทางเรื่องไตด้วย แล้วก็เรื่องเกาต์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยสมมุติว่ามาดูคลิป ทำแล้วแบบใช้ไก่นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าท่านไปลองดูผลเลือดแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกาต์นะคะ ก็อาจจะต้อง งดตัวไก่ให้น้อยลงนะคะ หรือเปลี่ยนเป็นตัวเนื้อสัตว์ส่วนอื่นๆนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะพอไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ฟักได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวฟักอะค่ะ เราอาจจะต้องใช้เวลาเขาเรียกว่าต้มเคี่ยวนานนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะสุกยากนะคะ หรือขึ้นอยู่กับความชอบ อย่างถ้าก้อยทานแกงเขียวหวานเนี่ย ก็จะชอบให้ฟักเนี่ยแบบ ใสไปเลยอะค่ะ แบบว่านุ่มไปเลย เละเละไปเลยนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่บางคน บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะคะ อาจจะชอบให้แบบมันเป็นชิ้นพอได้กัดได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบตัวก้อยเองนะ อาจจะแบบว่าต้องต้มฟักก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาต้มในแกงอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันสุกไม่ทันนะคะ มันจะแบบว่าเละไม่ทันความชอบของเราเนาะ เราแบบชอบกินเละๆนะคะ ก็อันนี้หน้าตามันก็จะเริ่มได้แล้ว แต่ว่าตัวน้ำแกงอะค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้ำแกงเนี่ย พอมันเป็น เราใช้กะทิธัญพืชอะค่ะ มันจะไม่ได้ ตัว มันจะได้ไม่ได้ความข้นเหมือนกับเราทำเป็นกะทิสดนะคะ อันนี้ก็ต้มทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ ใส่ฟักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ รอให้ฟักสุกนะคะ พอฟักเริ่มใสนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ก็เราจะเริ่มจากใส่ตัวน้ำปลานะคะ อันนี้เราคำนวณมาแล้วนะคะ หักจากตัวของพริกแกงแล้วนะคะ ก็จะใส่ได้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เราก็ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนชา ตามด้วยนี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้ใส่แบบน้อยมากนะคะ ประมาณ 1/4 ช้อนชานะคะ จริงๆมันแค่แบบปลายๆช้อนเองนะคะ นี่แค่นี้นะคะ นิดเดียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ น้อยๆนะคะ ให้แบบมีรสหวานกลมกล่อมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ คนนะคะ ให้ตัว ของ น้ำตาลนะคะ ละลายนะคะ ตัวน้ำของตัวแกงเขียวหวานของเราอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีการจำกัดเรื่องของตัวกะทิอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีจำกัดเรื่องของตัวเครื่องปรุงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ทำแบบว่าเป็นแบบน้ำเยอะๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครอย่างก้อยเองเนี่ย ถ้าก้อยชอบทานเป็นแบบฟักที่แบบมันเละหน่อยนะคะ ก้อยอาจจะต้มฟักไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอามาต้ม พร้อมกันกับแกงนะคะ น้ำมันจะแห้งพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะแบบว่ากลายเป็นแบบ แกงเขียวหวานผัดแห้งนะคะ ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราแบบต้มจนน้ำมันไม่เหลือแล้วนะคะ ก็สามารถกินแบบแห้งๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ แต่ว่าอันนี้คือเราตั้งใจทำเป็นแกงเขียวหวานเนาะ พอ ตัวเครื่องปรุงของเราเนี่ย ได้แบบว่าละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จริงๆก็เป็นอันเสร็จนะคะ เราก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟก่อนนะคะ แล้วก็ใส่นะคะตัวใบโหระพานะคะ อันนี้เราใส่แค่แบบพอตกแต่งนะคะ ก็ประมาณแบบ 4-5 ใบนะคะ ให้แบบมีสีสันมีกลิ่นนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แล้วก็ เคล้านิดนึงนะคะ ให้แบบใบโหระพาเขาเริ่ม เหมือนกับว่าโดนความร้อนนิดนึงนะคะ โอเค หน้าตาก็จะ แทบจะเหมือนต้นฉบับนะคะ แต่แค่ว่ามันอาจจะมีการแยกชั้นนิดนึงนะคะ ระหว่างตัวกะทิธัญพืชนะคะ กับตัวน้ำซุปนะคะ แต่ว่าจำเป็นต้องใส่นะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเราใส่เฉพาะกะทิธัญพืชอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะอาจจะปริมาณน้ำน้อยเกินไปนะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย ชืบ เดี๋ยวมาให้ดูหน้าตานะคะ เหมือน แกงเขียวหวานปกติมากๆนะคะ อันนี้ฟักแบบเละพอดีเลยนะคะ โอเค ก็ตกแต่งนะคะด้วยใบโหระพานะคะ สักนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ใส่พริกไปด้วย ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะ ใส่ฟักนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าทำทานนะคะ จะชอบฟักแบบไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับทุกท่านเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะใส่เปลี่ยนเนื้อสัตว์ก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกไป อาจจะเปลี่ยนเป็นใครมีความสามารถเยอะกว่านี้อีกนิดนึง ก็ใช้เป็นตัวลูกชิ้นปลากรายที่แบบเราทำเองนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เป็นแบบไปซื้อเขามาเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาใส่เครื่องปรุงอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็หรือถ้าสมมติว่าสามารถทำพริกแกงเองได้นะคะ ก็ทำเองได้เลย ไม่ต้องใส่เกลือลงไปในพริกแกงนะคะ เราจะได้ เหมือนกับเติม ปริมาณพริกแกงได้มากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าถ้าพริกแกงไม่ได้ใส่โซเดียมเนี่ยไม่ได้ใส่ตัวเกลือเนี่ยเราจะชอบเผ็ดกว่านี้เราก็เติมได้นะคะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนจากแกงเขียวหวานเป็นแกงแดงนะคะ แกงกะทิอื่นๆชูชีเนี่ยก็ทำได้หมดนะคะ เพราะว่าพื้นฐานวิธีการเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะคะ แค่เปลี่ยนตัวพริกแกงนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวนะคะไปหาขนมจีนนะคะ มาทานคู่กับตัวแกงเขียวหวานก่อนนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับอาหารผู้ป่วยโรคไตนะคะ กินเป็นบำบัดโรคภาคจูงมือเข้าครัวนะคะ แล้วติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นเรื่องของหนังสือแล้วนะคะมีเมื่อกี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยด้วยสารอาหารเนี่ยค่ะ ในหนังสือนี้เป็นหนังสือที่ก้อยเขียนเองนะคะ ก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาหารนะคะ ในส่วนตรงนี้มันจะมีโบนัสพิเศษนะคะ ซึ่งทุกท่านอาจจะนำไปใช้กับคนใกล้ตัวหรือตัวท่านเองได้ก็คือจะเป็นเมนูอาหารนะคะ 7 วัน 7 วันเลยนะ สัปดาห์หนึ่งของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ความดัน หัวใจ มะเร็งนะคะ แล้วก็โรคอ้วนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาตรงนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ